สวัสดีแฟนวอลเลย์บอลทุกท่านนะครับ วันนี้เรามาติดตามความเคลื่อนไหวของสาวไทยเช่นเคยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับจะเป็นข่าวเกี่ยวกับ ยู ยี่สิบ นะครับ ซึ่งเมื่อคืนก็มีการเดินทางไปที่ประเทศเนเธอร์แลนด์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โดยทัพเยาวชนหญิง ยู ยี่สิบ นะครับ ได้ออกเดินทางลุยศึกชิงแชมป์โลกที่ประเทศเนเธอร์แลนด์ในวันที่ หก เวลา ยี่สิบสามนาฬิกาที่ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิที่ผ่านมานะครับ วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยชุด ยู ยี่สิบ นี้นะครับ ก็จะเดินทางเพื่อเข้าร่วมการแข่งขันวอลเลย์บอลเยาวชนหญิงอายุไม่เกิน ยี่สิบ ปีชิงแชมป์โลก ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ซึ่งทีมสาวไทยจะได้สิทธิ์เข้าร่วมการแข่งขันในศึกชิงแชมป์โลก รุ่นเยาวชนหญิงเป็นครั้งแรกนะครับ ในรอบ แปด ปีที่ผ่านมา โดยล่าสุดนะครับที่ได้ลงแข่งขันก็คือในปี สองพันสิบสาม และก็มาในปีนี้นะครับ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ซึ่งปีนี้นะครับจะแข่งขันที่เมืองลอสเตอร์ดัม ประเทศเนเธอร์แลนด์ แล้วก็เมืองคอสไลน์ ประเทศเบลเยียม และก็สาวไทยของเรานะครับ ก็ได้แข่งขันที่ประเทศเนเธอร์แลนด์นะครับ ในรอบแรกนี้นะครับ ด้านโค้ชยะนะครับ หัวหน้าผู้ฝึกสอนที่เป็นผู้คุมทีมในชุดปี สองพันสิบสาม นะครับ รวมถึงเป็นหัวหน้าฝึกสอนในปีนี้ด้วยนะครับ ก็ได้บอกว่าการเตรียมทีมก็มีเวลาไม่มากนะครับ แต่นักกีฬาส่วนใหญ่แล้วก็เคยเล่นในชุด ยู สิบเจ็ด และการปรับตัวของทีมเริ่มดีขึ้นนะครับ ในช่วงแรกๆนะครับ ก็อาจจะมีการปรับตัว แล้วก็การปรับเข้าทีมกันไม่ได้มากเท่าที่ควรนะครับ แต่ก็กลับมาทำได้ดีในช่วงหลังๆของการฝึกซ้อมนะครับ แต่ในเรื่องของประสบการณ์เราอาจจะไม่ได้มีมากเท่าไหร่นะครับ ทั้งหมดที่ไปในครั้งนี้ก็คือตั้งใจสู้เต็มที่ทุกเกมนะครับ ส่วนผลจะออกมาแบบไหนก็เราถือว่าเป็นการทำที่ดีที่สุดแล้วนะครับ ก็เป็นคำให้สัมภาษณ์จากโค้ชยะนะครับ ซึ่งรายชื่อนักกีฬานะครับที่เข้าร่วมแข่งขันในครั้งนี้นะครับ มีทั้งหมด สิบสอง คนนะครับ คนแรกก็คือกัญญารัตน์ขุนเมืองนะครับ จิดาภานาหัวหนอง ปนัดดาชัยเพชร ปาจลีมณีศรี พิมตะวันทองยศ วรัญญาศรีละออง วิมลรัตน์ธนพันธ์ วิรัญยุพาอินจันทร์ สสิปภามณีวงศ์ สุพัชชาคำตระรักษา สาวภาสู่สุข อมรดาฤกษ์สว่าง นะครับ ก็เป็นผู้เล่นทั้ง สิบสอง คนนะครับ ซึ่งก็เคยคุ้นหน้าคุ้นตาใน ยู สิบเจ็ด มาแล้วนะครับ แล้วก็มาร่วมแข่งขันในปีนี้ใน ยู ยี่สิบสาม นะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับเราจะเห็นว่าสถานการณ์โควิดหรือว่าระบบอะไรหลายๆอย่างมันดูยุ่งยากไปหมดนะครับ ขอให้แฟนวอลเลย์บอลนะครับ คอยลุ้นส่งกำลังใจแรงเชียร์ แล้วก็รอลุ้นเชียร์นะครับ ซึ่งช่องทางที่เชียร์ก็จะเป็นทาง YouTube นะครับ ทาง Volleyball World นะครับ วันที่ เก้า จนถึงวันที่ สิบเอ็ด นะครับ สาม แมตช์นี้นะครับ ก็เวลา สองทุ่มครึ่งนะครับ แฟนวอลเลย์บอลคน คนใดที่ว่างก็สามารถที่จะติดตามแล้วก็เชียร์น้องๆในชุด ยู ยี่สิบ นะครับ ดีไม่ดีนะครับ น้องอาจจะชนะสักทีมก็ได้นะครับ เราก็ต้องรอลุ้นกันต่อไปนะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับที่เป็นภาพจากสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยนะครับ ที่ได้ลงภาพเกี่ยวกับการเดินทางของน้องๆนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณมากๆนะครับ ดูบรรยากาศแล้วก็อยากให้ถึงวันที่ เก้า เร็วๆนะครับ อยากเชียร์แล้วนะครับ ก็ต้องรอลุ้นแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับน้องๆแล้วก็ทีมงานทุกคนนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ใครมีความคิดเห็นอย่างไรก็สามารถที่จะคอมเมนต์ให้กำลังใจกันได้นะครับ สวัสดีครับ